สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 14 ครับ เมื่อกี้โพสต์เลขบนไปแล้วครับ ต่อไปก็เป็นเลขล่างครับ อาจารย์จะนำเสนอเลขหลักสิบและก็หลักหน่วย พร้อมกับเลขเคลียร์ล่างครับ จับคู่ให้1วิดีโอเดียวจบเลยนะครับ นี่คือหลักสิบล่างครับ This is the down of Thai Lottery นะครับ งวดที่ 1 5 6 9 0 4 ออก 98 นะครับ มา 9 เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่วัดดวงเอานะครับ การเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่คือการเล่นพนันอย่างถูกกฎหมายนะครับ อุดหนุนรัฐบาลครับงวดที่ 2 ก็ 8 9 2 3 7 ออก 7 7 อาจารย์จะไปอย่างไวนะครับงวดที่ 8 9 0 3 4 8 ออก 92 นะครับ งวดที่ 11 1 2 5 6 0 ออก 57 งวดที่ 16 3 4 7 8 2 ออก 84 ทีดาว ได้ 8 นะครับ 8 ออก 84 ฮะ ครับ งวดที่ 19 ครับ 2 3 6 7 1 ออก 15 งวดที่ 22 6 7 0 1 5 ออก 73 งวดที่ 23 5 6 9 0 4 ออก 05 งวดที่ 25 5 6 9 0 4 คือหลัก 10 ล่างครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ ต่อไปเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับ This is F down of Thai Lottery ครับ 3 4 7 8 9 ครับ 3 4 7 8 9 Lottery out 98 alright 8 F down ถูกต้องครับ 8 หลักหน่วยงวดที่ 2 1 2 5 6 7 ออก 7 7งวดที่ 10 2 3 6 7 8 ออก 98 นะครับ มา 8 หลักหน่วยล่างครับ 8 นี่นะ งวดที่ 14 ครับ ดูย้อนก็ได้ อาจารย์ไวอย่างไวครับงวดที่ 13 2 3 6 7 8 ออก 38 นะครับงวดที่ 16 4 5 8 9 0 ออก 84งวดที่ 18 9 0 3 4 5 ออก 19 นะครับ มา 9 หลักหน่วยล่าง ถูกต้อง งวดที่20ครับ12567ออก97มา7หลักหน่วย งวดที่23ครับ34789ออก19มา9หลักหน่วยงวดที่24 56901ออก05มา5หลักหน่วยครับงวดที่25 01456คือหลักหน่วยล่างครับ This is F down of Thai Lottery นะครับ by อาจารย์แอดคาราไมครับ ต่อไปก็เป็นเลขเคลียร์ดาวครับ This is number clear down นะครับไทยลอตเตอรี่ งวดที่1ครับ891ออก98มาทั้ง2ตัวครับมา8มา9งวดที่5ครับ568ออก64มา6นะครับเลือกดูครับ เดี๋ยวดูเลขเคลียร์จนจบแล้วก็ ใช้วิจารณญาณให้ดีครับก่อนนำไปเสี่ยงโชคนะครับ เป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นครับ ไม่ได้ว่ามันจะถูกทุกงวดครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่คัดสรรเพื่อทุกท่านมาอย่างดีแล้วครับ งวดที่9ครับ891ออก88มา8งวดที่12ครับ457ออก59ก็มา5งวดที่16ครับ457ออก84มา4ครับ งวดที่19ครับ235ออก15มา5หลัก หน่วยครับ เป็นเกลียดาวครับเกลียล่างหลักหน่วยก็ได้ครับ งวดที่22ครับเด่น235ออก73มา3งวดที่24ครับเด่น902ออก05มา0งวดที่25ครับเด่น457ออกอะไรครับ457จะมาหรือไม่มาครับ นี่เลขเคลียร์ล่างนะครับเคลียร์ดาว ต่อไปเป็นการจับคู่นะครับจับคู่ รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยจานเหน็บใหม่ก่อน เอาละเลขจับคู่นะครับบางคนจับไม่เป็น อาจารย์จับให้ซะเลยครับจับคู่แต่งงานเลยครับ ดาวครับ thailotto งวดที่16 เมษายน 2021 ครับ10ล่างก็56904หน่วยล่างก็01456จับคู่นะครับแก๊สแพร50 51 54 55 56 60 61 64 65 66 90 91 94 95 96 00 01 04 05 06 40 41 44 45 46 เลขเคลียร์ล่างครับ เคลียร์ดาว 457 ครับ เคลียร์ดาว 4 5 7 จับออกมาแล้วได้ 13 คู่ครับที่แดง In the circle red is best นะครับ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ อาจารย์แอดคิดถึงทุกท่านเสมอนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ โปรดรับรู้รับทราบไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้เยอะๆครับ สวัสดีครับ